อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะแนะนำนะครับ วิธีกรีดยางนะครับ หลายๆท่านนะครับ จะประสบปัญหานี้นะครับ ใน ปีนี้นะครับ แล้วก็ทุกๆปีที่ผ่านมานะครับ ยางนะครับ ในช่วงฝนตกนะครับ ติดต่อกันหลายวันนะครับ ยางนี้ หยุดมา5วันแล้วนะครับ ฝนตก ครับ วันนี้ จะกรีดวันแรกนะครับ จะกรีดอย่างไรนะครับ ให้ได้น้ำยางนะครับ ตาม ความพอใจของเรานะครับ วันแรกนะครับ มันจะส่วนมากจะไม่ค่อยออกนะครับ แต่วันนี้ผมจะแนะนำนะครับ เทคนิคในการกรีดยางที่หยุดกรีดหลายๆวันนะครับ ในช่วงฝนตกนะครับ ประมาณ1อาทิตย์นะครับ โดยประมาณนะครับ ของผมหยุดมา5วันแล้วนะครับ นี่เกือบอาทิตย์แล้วนะครับ ก็ จะบอกเทคนิคนะครับ ในการกรีดนะครับ ให้ดูนะครับ การกรีดนะครับ เปลือกนะครับ เปลือกมันจะแห้งนะครับ มันจะแห้งตายนะครับ น้ำที่มันซึมเข้าไปนะครับ ที่ท่อน้ำยางนะครับ ซึมเข้าไปที่ท่อน้ำยาง เปลือกมันจะดำๆนะครับ แล้วเราต้องกรีดเปลือกสีดำ ออกให้หมดนะครับ น้ำยางถึงจะออกดีนะครับ เดี๋ยวผมจะกรีดให้ดูนะครับ ตอนจิกหน้าเราก็ต้อง จิกนะครับ ให้ชิดเนื้อเยื่อเจริญเลยนะครับ ความหนาของเปลือกนะครับ ก็ ให้ จาก 2 มิลนะครับ ประมาณ2มิลกว่าๆนะครับ 2 มิลครึ่งนะครับ น้ำยางจะไหลดีนะครับ ยิ่งยางนะครับที่ ของ FC นะครับ ที่ทาด้วยเมทาเล็กซินนะครับ ก็ มากรีดวันแรกนะครับ น้ำยางจะไหล อย่างที่ คุณพอใจเลยนะครับว่า มันไหลดีนะครับ แต่ว่ามันจะหยุดไหลเร็วนะครับ เพราะว่ายาตัวเมทาเล็กซินมันไม่ใช่สารเร่งน้ำยางนะครับ มันฆ่าเชื้อราป้องกันนะครับ ไม่ให้ หน้ายางเกิดเชื้อรานะครับ หน้าเน่าเสีย แล้วก็ ท่อน้ำยางนะครับ ติดเชื้อรานะครับ น้ำก็จะซึมเข้าไปเพียงแค่ ใต้ขี้ยางนะครับ ต้นสูงๆนะครับ ต้นสูงๆไม่ต้องไป กรีดเอาน้ำยางมันนะครับ วันแรก เพราะว่าถ้าคุณกดมีดเยอะ โอกาสที่ คุณจะกรีดบาดนะครับ มันง่ายนะครับสำหรับยางหน้าสูงนะครับ น้ำยางก็จะค่อยๆไหลนะครับ ยางหน้าสูงเป็นบางต้นนะครับ ต้นที่สมบูรณ์ดีก็จะ ไหลดีนะครับ หน้าสูงนะครับ สุดเอื้อม ถ้าใครกรีดเปลือกให้หนานะครับ ขึ้นได้ ก็ระวังนิดนึงนะครับระวังบาด เพราะว่าเราจะ กดมีดเยอะแล้วเราจะคุมมีดไม่ค่อยอยู่นะครับ ก็เป็นเทคนิคที่ ผมใช้อยู่นะครับ ในการกรีดยางนะครับในช่วงที่ฝนตกนะครับติดต่อกันหลายๆวันนะครับ เดี๋ยวผมจะลอกขี้ยางให้ดูนะครับ หน้ามันจะดำ รอยกรีดนะครับมันจะดำนะครับ รอยกรีดมันจะดำนะครับ เนี่ยรอยกรีดจะดำ เพราะว่าน้ำมันไม่แห้งนะครับใต้ขี้ยางนะครับ เวลาเรามากรีดเราก็ กรีดให้ ที่ดำๆออกให้หมดนะครับ เนี่ยนะครับ กรีดที่ดำๆออกให้หมด แล้วน้ำยางจะไหลดีนะครับ ต้นที่สมบูรณ์ยังไงน้ำยางก็จะ ออกดีตามความ พอใจของเราเลยนะครับ ท่านกรีดแล้วน้ำยางจะไม่ค่อยออกนะครับเราก็ต้องมีเทคนิคนะครับในการ กรีดนิดนึงนะครับ จากที่เรากรีด ความหนาของเปลือกนะครับ2 มิลเราก็เพิ่มความหนานะครับ ไปอีก เราต้องเพิ่มความหนานะครับของการกรีด เปลือกยางตั้งแต่เริ่มนะครับเริ่มจิก ครั้งแรกนะครับ จิก ที่เรากรีดปกติเราก็จิก หน้ายางเปลือกยางนะครับความหนาประมาณ2 มิลนะครับไม่เกิน2 มิล ครับแต่ผมกรีดประมาณมิลครึ่งนะครับ บางต้นก็ประมาณ1 มิลนะครับ หน้ามันจะแห้งดีนะครับ ปัญหาเชื้อราจะไม่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับ ถ้าเราใช้เมทาเล็กซินนะครับ เนี่ยครับจิกเข้าไปนะครับ จิกความหนาให้ หนากว่า ที่ เคย กรีดนะครับ แล้วน้ำยาง จะออกดีนะครับ บางช่วงที่น้ำมันขังนะครับแล้วเรากรีดไม่หมดนะครับมันจะออกสีดำอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเรากรีดหมด เปลือกที่มันน้ำมันเข้าแล้วมันตายนะครับเดี๋ยวผมจะกรีดออกให้ดูนะครับ นะครับ เห็นไหม ยังมีอีกนะครับ เพราะว่า มันต้องใช้ความหนานะครับ ตรงนี้ก็หมดนะครับ เรามากรีดซ้ำ แต่เพื่อให้ ได้น้ำยางนะครับ เพราะว่าเราการกรีดยางเรากรีดเพื่อเอาน้ำยางนะครับเนี่ยเราก็กรีดให้มันชิดเนื้อเยื่อเจริญให้มากที่สุดนะครับ พยายามซอย ช้าๆนะครับ แล้วน้ำยางมันจะ ไหลดีทุกต้นนะครับ ก็แล้วแต่ต้นไหนสมบูรณ์มันก็จะออกเยอะต้นไหนไม่สมบูรณ์ก็จะออกน้อยนะครับ แต่ผม รับรองได้เลยว่า น้ำยางจะออกมา คุณจะพอใจกับน้ำยางที่ไหลออกมาอย่างแน่นอนนะครับ ครับจิกนะครับจิกให้หนานะครับจิกให้หนานิดนึงนะครับ ถ้าเราจิกหนามันจะ น้ำยางมันจะออก มาเยอะนะครับ ความลึกก็ปกตินะครับเท่าเดิมนะครับอย่ากดให้ลึก เข้าไปอีกนะครับ เพราะมันจะบาดง่ายนะครับดูน้ำยางที่ไหลนะครับ เปลือกหนานะครับ จาก วันก่อนที่กรีดนะครับเดี๋ยวผมหาเปลือก วันก่อนที่กรีดนะครับ เปลือกวันก่อนที่กรีดอันนี้เปลือกใหม่นะครับ เปลือกวันก่อนที่กรีดนะครับเนี่ยนะครับความหนาจะแตกต่างกันเห็นได้ชัดเลยนะครับ ความหนาจะแตกต่างกันเลยนะครับ เนี่ยประมาณ1 มิลนะครับ ของเก่านะครับของใหม่ก็ประมาณ2 มิลนะครับเนี่ยนะครับ จะ แตกต่างกันนะครับ แล้วน้ำยางจะไหลดีนะครับออกดีทุกต้น แต่ถ้าเรากรีดปกตินะครับ น้ำยางมันก็จะค่อยๆไหลนะครับไม่ต้องถ้าเรากรีด ไม่ให้ความหนาของเปลือกนะครับ แค่1 มิลนะครับ นี่นะครับ น้ำยางก็จะค่อยๆไหลนะครับนี่คือความหนาของเปลือกยางนะครับ1 มิล นะครับ1 มิล ก็จะเท่านี้นะครับ เพราะว่า หน้าสูงจะกรีดยากนะครับ ถ้าอย่า กดมีดนะครับอย่ากรีดเปลือกหนา พยายามกรีดเปลือกให้บางที่สุด เท่าที่เรากรีดได้นะครับ มันจะช่วยลดการกรีดบาดได้ สำหรับยางหน้าสูงนะครับ เนี่ยต้นที่มันสมบูรณ์นะครับ เนี่ยทาเมทาเล็กซินนะครับเนี่ยเปลือกที่มันตายนะครับ เนี่ยมันจะแห้ง ผลแล้งปุ๊บ นะครับ เมทาเล็กซินจะทำงานได้ดีนะครับ เปลือกจะแห้งแล้ว เวลาเรามากรีดนะครับน้ำยางมันจะออกดีนะครับ เพราะว่าน้ำยาง มันจะไปอยู่ในน้ำฝนนะครับจะเข้าไปอยู่ในท่อน้ำยางนะครับ นี่ทำให้ ท่อน้ำยางอาจจะติดเชื้อราได้นะครับ นี่นะครับ พยายามซอยให้ สั้นนะครับซอยให้ซ้อนกัน แล้วน้ำยางจะไหลดีทุกต้นนะครับ ก็ ออกมากออกน้อยนะครับก็ อยู่ ที่ต้นยางด้วยนะครับ ความสมบูรณ์ นี่นะ ครับน้ำยาง ลมพัดนะครับ เราต้องกรีด ก็ธรรมดานะครับฝนตกก็ต้องหยุดพัก เนี่ยหน้าสูงนะครับ ถ้ามีปุ่มมันจะดูดยากนะครับ แล้วน้ำยางจะไหลดีทุกต้นนะครับ ถ้าเรากรีดเปลือกให้หนาได้นะครับ ก็พยายามนิดนึงนะครับต้นนี้จะ กรีดยากหน่อยนะครับ นะครับถ้าเราไม่ดึงลอกขี้เส้นออกก่อนนะครับ มันจะติด เปลือกจะติดและน้ำยางจะไหลบ่าออกทางข้างนะครับ แต่งนิดนึง ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่นำมาฝากบางท่านอาจจะ มือใหม่นะครับ อาจจะ ยังไม่เข้าใจนะครับ กรีด ให้นานะครับ แต่วันถัดไปเราก็ต้องกรีดตามปกตินะครับ เพราะว่ามันจะสิ้นเปลืองเปลือกยางโดยที่ได้น้ำยาง ในปริมาณที่ เท่าเดิมนะครับ นี่ครับเปลือกจะหนาขึ้นนะครับ เราต้องกรีดที่ดำๆออกให้หมดนะครับ เนี่ยดำๆนะครับจะเห็นได้ชัดเลยว่าดำๆนะครับ เราต้องกรีดออกให้หมดนะครับ แล้วน้ำยางจะไหลดีนะครับ นี่นะครับต้นโตๆจะดูง่ายหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะลอกขี้ยางให้ดูนะครับ มันจะ เปลือกมันจะตายนะครับ เพราะว่าน้ำนะครับ เนี่ยมัน ยังมีความชื้นอยู่นะครับ และเวลาเรามากรีดวันแรก มันจะ ไม่ค่อยออกนะครับ แต่ของผมที่มันออกเพราะว่าทาเมทาเล็กซินแล้วมันจะแห้งดีนะครับ เวลากรีด ก็กรีดเปลือก ไม่หนาเยอะนะครับ นี่นะครับ ความหนาก็ประมาณ 2 มิลนะครับ จากที่กรีดมิลครึ่งก็ 1 มิลนะครับ ก็เพิ่ม ความหนานะครับ อีก 1 มิล ก็เป็น 2 มิลนะครับ น้ำยางก็จะไหลดีอย่างที่เห็นนะครับ ปีก่อนๆน้ำยางจะไม่ค่อยไหลนะครับ เพราะว่า มันจะมีเชื้อราในท่อน้ำยางด้วยนะครับ วันนี้จะฉีดพ่นอาหารเสริมนะครับ ไม่รู้ได้ฉีดพ่นหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ฝน จะตกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ถ้าฉีดพ่นเสร็จฝนตกลงมาก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่กลัวมาแล้วฝนตกแล้วไม่ได้ฉีดพ่นนะครับ ฉีดปุ๊บก็กรีดได้เลยนะครับ ตอนกลางคืน นะครับ เทคนิคนี้ ใช้ได้แน่นอนนะครับ สำหรับ เกษตรกรนะครับมือใหม่หลายๆท่านนะครับที่ เข้ามานะครับติดตามเข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับคลิปใหม่ๆก็ ขอพระเจ้าประทานนะครับความสำเร็จนะครับในการกรีดยางนะครับให้แก่ท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามารับชมก็ ขอให้พระเจ้าประทานความสำเร็จนะครับในการงานของท่านนะครับ สำหรับท่านที่ไม่ได้กรีดยางนะครับ นี่นะครับ ก็ ความรู้ความเข้าใจนะครับเป็นสิ่งสำคัญในการ กรีดยางนะครับประสบการณ์ ที่เรา ต้องเรียนรู้นะครับจากคนที่ มีประสบการณ์นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ที่ เพิ่งกรีดยางนะครับ ผมใช้เวลาในการกรีดนะครับ ตั้งแต่อายุ10 ปีนะครับ ประสบการณ์ก็30 กว่าปีแล้วนะครับ ต้นไม่สมบูรณ์มันก็ จะค่อยๆไหลนะครับต้นมันเล็ก มันก็ออกตามขนาดลำต้นของแต่ละต้นนะครับ นี่คือรอยที่เปิดหน้ายางแล้วฝนตกลงมานะครับเนี่ย พอทาเมทาเล็กซินจะเห็นได้ชัดเลยนะครับเปลือก ใหม่ที่งอกออกมานะครับความหนานะ จะลึกเลยนะครับ นี่นะครับ ความหนาของเปลือกที่งอกออกมาใหม่นะครับ จะหนามากนะครับประมาณ เกือบ1 เซนนะครับ ช่วงหน้าฝนไม่ควรเปิดเลยนะครับหน้ายาง ถ้าเรากรีด ดำๆออกหมดนะครับน้ำยางจะ ไหลดีนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ